สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อสุผู้สุคนนะคะ เป็นยังไงเนาะทางบ้านเฮาเนาะ พี่น้องคะอยู่ทางพี่นี่ เฮ้ย <laughs> เห็นแดดเปรี้ยงๆจั่งซี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ติดลบแล้วนะคะ มามามา หูดังกะตันแล้วพี่น้องคะเบิ่งแต่หญ้านี่เห็นบ่ จะไม่มีอะไรแล้วเขาจะไม่เจริญเติบโตแล้วนะคะ <laughs> แต่หั้นพู้นล่ะ หิมะมาจั่งซี้เพิ่นจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เจ้าสิมาจักเดือนจั่งซี้เห็นเพิ่นก็เพิ่นก็สิอยู่คือเก่าเนี่ยหิมะปกคลุมไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องคะ มามาเด้อมาเด้อ มาย่างเล่นนำกัน หนาวหนาวเด้พี่น้อง แต่เห็นแดดนะคะผู้เฒ่าก็เพิ่นก็ฟ้าวย่างเด้พี่น้อง เพื่ออั่น มันจะบ่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่ในบ้านน่ะมันไม่ดีนะพี่น้องนะ ผู้เฒ่าเพิ่นเกษียณน่ะเพิ่นก็ย่างเป็นคู่เป็นคู่นะพี่น้องนะ ทางหลัง Pad Thai นี่แหละ Pad Thai ก็ย่างผู้เดียวค่ะ <laughs> คันมีแดดฝนบ่ตกนะพี่น้องหนาวจั่งใดก็ออกคือเก่า บ่ออกไปไสไกลค่ะจะอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไปไกลบ่ได้เพราะว่า อากาศมันจะหนาวคันตะเว็นไปนี่ก็คือ หนาวแรงเลยนะพี่น้องหายใจยังแสบรูดังนะคะ Pad Thai นี่ก็รู้สึกว่ารูดังนี่เจ็บแล้วนะคะ มันรู้สึกว่า รูดังมันตันค่ะมันหายใจบ่ออกลางเทื่อน่ะมันคือจั่งขาดอากาศหายใจอะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะค่ะ Pad Thai ก็สิบ่ไปไสไกลเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ส่งงานคุณปลาทูเค็มอย่างว่านะคะ มามามาเบิ่งพู้นน่ะต้นไม้โค่นหมดแล้วพี่น้องขา ใจเย็นเย็นเด้อพี่น้องเด้อย่างช้าช้านำ Pad Thai ไปนี่ล่ะ อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้แว่นบ่ได้หยัง เพื่อนๆเข้าละไอ้ขึ้นไลฟ์ก็อย่าว่า Pad Thai เด้อค่ะเด้อ เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็วันธรรมดาก็ธุระหลายหลายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิไปเรียนค่ะพอได้ส่งงานคุณปลาทูปลาทูเค็มมื้อนี้แหละพี่น้องค่ะบ่ได้มีหยังนะคะอย่าติอย่าว่า Pad Thai เด้อค่ะเด้อเวลา Pad Thai ว่าง Pad Thai ก็แว่นเต็มที่ค่ะ มีกี่เครื่องก็ให้เพื่อนหมดนะคะจะคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ Pad Thai ก็เอาไปให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยทิ้งบ่เคยปะผู้ใดเด้อค่ะเด้อ ที่เคยรู้จักกันมาโดนนะคะคอมเมนต์มั่งไม่คอมเมนต์มั่ง ปั่นจักรยานให้มั่งจั่งซี้ล่ะค่ะ Pad Thai เป็นคนจั่งซี้นะคะขอทำ ทำงานอยู่หลังบ้านก็แล้วกันนะคะ พักนี้ต้องเป็นช่วงเก็บตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงหิมะเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวค่ะ พู้นพี่น้อง บรรยากาศสวยไหมคะ พู้นคนก็ ย่างอยู่พู้นพี่น้อง พู้น มีมีคนย่างนะคะเทิงๆน่ะ มันก็ไม่ได้อุ่นนะพี่น้องเด้อหนาวหนาว Pad Thai ย่างลงมานี่แหละค่ะ ข้างบ้านนี่แหละพี่น้องคะ โอ๊ย มาเด้อมาเด้อ พอได้ใช้เอ่อส่งงานเนาะค่ะเนาะ ย่างเล่นย่างหัวไป อากาศเริ่มเย็นนี่ก็ฟ้าวนะคะ อีลุกอีลุยเมียบ้านนะคะพี่น้องคะ เห็นว่ามีแดดจั่งซี้มันบ่ได้อุ่นเลยนะคะติดลบแล้วนะคะ บ่ได้ช่วยอิหยังได้เลยนะคะแดด แดดทำงานแต่เขาทำงานแค่ชั่วคราวนะคะเพราะว่า สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงจั่งซี้พี่น้อง มันก็เลยบ่ได้อุ่นอิหยังนะคะเพราะว่ามันอ่าผ่าผ่าหมอกบ่ได้นะคะพี่น้องคะ แดดมัน มันสู้หมอกหนาบ่ได้นะ เนี่ยยามเช้าเนี่ยพี่น้องค่ะอยู่ตรงเนี้ยบ่ได้เห็นหยังเลยเด้อค่ะเห็นแต่ทะเลหมอก <laughs> เห็นแต่ทะเลหมอกเท่านั้น ย่างเล่นย่างหัวไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะบ่ได้ไปไกลเด้อค่ะเด้อ แต่ฝนไม่ตกนะแต่มันหนาวค่ะ เพราะว่าฝนทั้งฝนทั้งลมมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะวันหนึ่งหั้น Pad Thai ย่างมาข้างป่าก็ลมแรงนะพี่น้อง Pad Thai ฟ้าวแล่นจะลุดตะลุดตะลุดออกจากป่าไม้นะ <laughs> ย้านอั่นไม้มันเหี่ยใส่ <laughs> ย้านกิ่งไม้มันเหี่ยใส่หัว <laughs> ฟ้าวนะคะอีลุกอีหลุยออกหนีเด้อพี่น้อง ย่างออกหนี ย่างออกจากต้นไม้เพราะว่าเราบ่รู้ ว่ากิ่งไหนมันตายแล้วบ่ตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องฟ้าวหนีล่ะค่ะ เพื่อรักษาชีวิตเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ นี่ล่ะพี่น้องคะปวดหลังก็เลยออกมาย่างจักหน่อย ถึงมันจะหนาวก็ถุงหมอกถุงมือก็มีค่ะผ้าพันคอหมวกมีเรียบร้อย <laughs> ไปตามฤดูกาลของเพิ่นนะคะ เวลาหน้าร้อนแล้วเฮ้ยใส่เสื้อหมากกะแลงนะคะ <laughs> ใส่ชุดเซ็กซี่ <laughs> ลองใส่ตรงเบิ่งตอนนี้ซะติ <laughs> บ่เป็นไข้หวัดโลดนะ <laughs> ไข้หวัดถามหายาวเด้อพี่น้องหน้าหนาวนี่ เดี๋ยวหิมะ หนาจักอาทิตย์หนึ่ง Pad Thai ก็ต้องไปเสียบนะคะ ฉีดวัคซีนนะไข้หวัดใหญ่นะ อยู่นี่เขาเอิ้นกริปเปนะคะเนาะ อ้าว ต้นไม้สวยๆ จบตรงนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสุผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะจ๊ะบ๊ายบาย